ไฟไหม้บ้านหลังนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาครั้งแรกนะคะทุกคนแต่เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้คือครั้งที่ใหญ่ที่สุดและเป็นครั้งที่ได้พรากชีวิตของนางฟ้าตัวน้อยของพวกเราไปค่ะก่อนที่เมย่าจะสรุปในครั้งนี้ขออนุญาตให้ทุกท่านช่วยกันกดแชร์ส่งข่าวออกไปเพื่อที่จะเป็นการกระจายข่าวให้ได้รับรู้ข้อเท็จจริงและแก้ข่าวที่ถูกบิดเบือนจนทำให้ผู้วายชนและผู้ที่ยังคงอยู่ได้รับผลกระทบต่อทางจิตใจและหลายๆอย่างผลกระทบมันมีมากเหลือเกินไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายตามมาอย่าจองจำคนที่ยังอยู่และอย่าสร้างห่วงให้กับคนที่จากไป ด้วยที่เมย์ได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เกิดไฟไหม้มาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแต่เกิดมาก่อนหน้านี้แล้วถึงสองครั้งด้วยกันเกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรละหนึ่งครั้งเกิดจากการที่ชาร์จแบตไว้อีกหนึ่งครั้งจนกระทั่งมาครั้งนี้ที่ได้พรากชีวิตนางฟ้าตัวน้อยของพวกเรานั้นได้จากไปขออนุญาตเล่าโดยละเอียดจากการที่ได้ไปฟังทั้งเจอรี่ผู้ที่เป็นสามีและน้องกรมผู้ที่เป็นน้องสาวของไหมนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาระหว่าง สี่ถึงห้า โมงเช้าซึ่งในขณะนั้นทุกคนกำลังนอนหลับอย่างสนิทน้องกรมเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังทำกับข้าวและได้กลิ่นแปลกๆแต่ก็คิดว่าเป็นแม่บ้านมาทำกับข้าวจนกระทั่งได้ยินเสียงดังตู้มทุกคนตกใจแล้ววิ่งมาข้างนอกจนได้พบว่าไฟได้ลุกไหม้มาจากด้านล่างขึ้นมาสู่ด้านบนและล้อมรอบพวกเขาไว้หมดแล้วส่วนทางเจอรี่เองก็เล่าให้ฟังว่าเจอรี่ก็ลุกไปกับไหมพยายามเปิดประตูออกหาทางออกมาด้วยกันแต่ก็เปิดประตูไม่ได้เพราะเป็นประตูไฟฟ้าห้องเต็มไปด้วยควันไฟที่หนาทึบมองก็ไม่เห็นทางและไฟก็ถาโถมรายล้อมรอบตัวหายใจก็ประดึกดังคนกำลังจะขาดใจเดินไปไหนก็มองไม่เห็นมองไปทางไหนก็ไม่มีทางออกพยายามคลำไปเรื่อยๆจนเจอหน้าต่างอยู่หนึ่งบานพังมันออกมาหลังจากที่พังมันออกมาได้เสร็จแล้วเจอรี่ก็คิดว่าไหมจะเดินตามหลังเจอรี่เจอรี่ก็ตะโกนบอกให้ไหมออกมาทางนี้ตะโกนเรียกเท่าไหร่ไหมก็ไม่ออกมาไฟก็ลุกโชนควันไฟก็รุนแรงหากอยู่ตรงนั้นอีกไม่เกินสิบวิคงจะเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเหมือนกันจึงตัดสินใจที่จะต้องลงมาจากหน้าต่างเจอรี่บอกว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดคือการที่ช่วยชีวิตไหมไว้ไม่ได้คิดมาโดยตลอดว่าไหมอยู่ด้านหลังไม่คิดว่าจะคลาดเคลื่อนกันในวินาทีชีวิตไม่อยากให้มีใครเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและตอนนั้นมันคือวินาทีชีวิตค่ะทุกคนในเปลวไฟที่กำลังลุกโชนและควันไฟที่หนาทึบจนมองไม่เห็นทางหากเจอรี่ย้อนกลับเข้าไปอีกรอบนอกจากจะช่วยไหมไว้ไม่ได้แม้กระทั่งการรักษาชีวิตตัวเองไว้ก็จะไม่ได้เช่นกันเบลล่าเด็กน้อยตาดำๆอาจจะต้องเสียทั้งพ่อและแม่ไปฟ้าได้ลิขิตแล้วค่ะว่าให้มันเป็นแบบนี้หลายคนถามว่าทำไมเบลล่าถึงได้ไม่อยู่ในบ้านแบบเหมาะเจาะแบบนี้ความจริงคือในค่ำคืนนั้นเบลล่าจะต้องกลับมาอยู่ที่นี่แต่ด้วยปกติแล้วเบลล่าจะมักไปนอนที่บ้านคุณยายเป็นประจำและในคืนนั้นไหมกับเจอรี่ก็ตัดสินใจที่จะโทรไปถามลูกอีกรอบหนึ่งว่าอยากจะกลับมานอนกับพ่อกับแม่ไหมเบลล่าบอกว่าอยากจะนอนกับคุณยายอยากจะนอนที่นี่ถ้าในวันนั้นทั้งสามคนกลับมาที่นี่และด้วยสภาพทางออกที่เป็นเช่นนี้คงเป็นการยากที่ทั้งสามจะรอดขอบคุณที่มัจจุราชยังมีความเมตตาให้ครอบครัวนี้อยู่บ้างอย่างน้อยยังคงเหลือพ่อเอาไว้ให้ได้ดูแลลูกต่อไป ส่วนหลายคนที่ประนามไหมว่าทำไมถึงโลภมากกลับไปอีกรอบทุกคนเห็นทางออกแล้วหวังว่าคงจะเข้าใจนะคะหยุดกล่าวร้ายผู้วายชนพร้อมทั้งขอความเมตตาให้กับเจอรี่แค่ความรู้สึกผิดที่ช่วยเมียเอาไว้ไม่ทันก็รู้สึกแย่มากอยู่แล้วแต่ยังต้องมารับมือกับคอมเมนต์แย่ๆจากคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และตัดสินจากเพียงเศษเสี้ยวที่ได้รับรู้ขอพื้นที่ให้ผู้ชายคนนี้ที่ตอนนี้กลายมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่จะต้องดูแลลูกน้อยตาดำๆที่แม้กระทั่งตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าแม่เขาไปไหนแม่เขาเป็นอะไรขอพื้นที่ชายคนนี้คนที่บอกกับเมย่าว่าไหมเขารักพ่อแม่พี่น้องเขาผมคงต้องทำหน้าที่แทนเขาหวังก็แต่น้องๆเขาคงจะมาช่วยผมเพราะผมเองก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เขาสร้างมาขนาดนี้ผมก็ต้องสานต่อและทำมันต่อไปให้ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้มากแค่ไหนเมย่าก็ได้แต่บอกน้องและครอบครัวค่ะว่าอีกร้อยวันนางฟ้าจะลงมารับบุญหวังว่าพวกเธอจะทำให้เขายิ้มได้อย่างภาคภูมิใจฝากแม่แม่พี่ๆน้องๆทุกคนเอ็นดูเจอรี่เบลล่าและครอบครัวของไหมทุกคนด้วยนะคะสุดท้ายหากไหมได้ยินในสิ่งที่พี่พูดพี่รักไหมนะขอโทษมากๆก่อนหน้านี้ที่พี่ไปลาวบอกไหมว่าจะไปหาแต่ก็ติดงานยุ่งงานหลายอย่างจนไม่ได้มีโอกาสได้ไปหาไหมเลยจนมาครั้งนี้ที่ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะไปเจอไหมให้ได้สุดท้ายกลายมาว่าต้องเป็นการส่งไหมครั้งสุดท้ายพี่ขอโทษนะไหมขอโทษที่บอกรักในวันที่สายไปเมย่าอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าจงบอกรักกัน ในวันที่ยังมีลมหายใจ
เกิดเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบที่บ้านเพียงคูนเมืองซำเหนือแขวงหัวพัน เป็นลูกของพ่อสิงห์มอน แม่ไม้จันทันบุญเฮือง มีอ้ายเอื้อน้องร่วมกันห้าคนยิงสี่คน ผู้เกี่ยวเป็นลูกกกอายุแปดปีได้เข้าเรียนที่โรงเรียนประถมซำใต้และได้สืบต่อเรียนจนจบม.ปลาย ในปีสองพันแปด ปีสองพันสิบสามได้สำเร็จการศึกษา ปริญญาตรีสาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ วิทยาลัย มหาวิทยาลัย สุภานุวงศ์แขวงหลวงพระบางได้สร้างครอบครัว ก็คือปีสองพันสิบสามได้สร้างครอบครัวกับท้าวนพรัตน์ ปันทวงศ์มีลูกร่วมกันหนึ่งคนเป็นหญิง ในเวลา ห้าโมงเช้าของวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้านางไหมคำ ท่านบุญเฮืองก็ได้เสียชีวิตย้อนเกิดอัคคีภัยรวมอายุได้สามสิบห้าปี
จากกันไปไกลโดยไม่ทันที่จะเอ่ยคำร่ำลากันเลยสักคำ
น้องน่าได้มาปากนี้นัวน้องลาเอ้ยได้ว่าสามสี่วันหลังนางสอเอ้ยยังมีเอ้ยและน้องน่าได้มาหัวนี้แดมนับแต่นี้เมื่อนานาได้ว่าสองปากเกมสิเต็มแต่น้ำตาแล้วล่ะเอ้ยได้ว่าเอ้ยของเจ้าเสียวไม่เห็นเหือนละเสียวเดือนเอาดาวเฮ็ดกระบอกเห็นตายเอ้ยไม่คำของเจ้าน่ะที่เดินทางคนละเส้นตาเว้นคนละหน่วยแล้วล่ะเอ้ยอันว่าเอ้ยไม่คำของเจ้าน่ะที่อยู่คนละหน่วยฟ้าคนละเบอร์ลาสะเลนับแต่นี้เมื่อนานาผัวเมียเจ้าอยู่เพียง